ทำไมคุณถึงจะต้องรู้จักกับแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า moomall ตอนนี้ ปอจะบอกให้นะคะ ในทุกธุรกิจนะคะ มันจะมี timing ของมัน และตอนนี้ค่ะ moomall เนี่ยยังอยู่ในช่วงของผู้บุกเบิก ยังอยู่ในช่วงของ Innovator นะคะ ซึ่งตรงนี้จะมีคนเห็นโอกาสแบบนี้เพียงแค่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ดังนั้นเนี่ยในเมื่อมันเป็นรุ่นบุกเบิก และมันเป็นนวัตกรรมเป็นเทคโนโลยีเป็นแพลตฟอร์ม ecommerce เนี่ยปอมองว่ายังไงก็โต และการตลาดที่เรียกว่า Affiliate Marketing เนี่ยค่ะกำลังจะมา และอีกไม่นานเนี่ยคนไทยจะคุ้นเคยกับคำนี้และและการตลาดแบบนี้มากขึ้น เพราะในต่างประเทศเนี่ยเขามีการตลาดรูปแบบนี้กันแล้ว คุณนึกออกไหมคะ และเนี่ยแหละค่ะคือเหตุผลที่ทำให้ปอมองว่า moomall เนี่ย มันคือโอกาสสำหรับทุกคนณเวลานี้นะตอนนี้ เพราะมันเพิ่งเปิดมาได้แค่หนึ่งปี เราจะเห็นว่าทุกๆธุรกิจที่เราได้ยินได้ฟังกันมาแล้วเนี่ยเขาเปิดกันมานานแล้วนะ เราถึงได้ยินได้ฟังมัน แต่วันนี้ค่ะ ปอได้ยินได้ฟังเกี่ยวกับ moomall มาแล้วหนึ่งปี และปีนี้คือเพิ่งจะก้าวเข้าปีที่สองของการเปิดแอปพลิเคชันนี้ และปอเชื่อมั่นว่า moomall จะโตขึ้นภายในสามปี และจะเป็นยูนิคอร์นตัวแรกของประเทศไทยที่เป็นรูปแบบของแพลตฟอร์ม ecommerce ได้อย่างแน่นอนภายในห้าปีนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ยมันเป็นโอกาสของทุกคนนะคะ เพราะมันยังเป็นรุ่นแรกนะคะซึ่งมีคนสนใจอยู่แค่ สองจุดห้า แล้วหลังจากนั้นพอเทรนกระแสของมันเริ่มมาเนี่ยเข้าสู่ยุคยุคที่สอง ระยะที่สองเนี่ยคืออยู่ในกระแสแล้ว มันจะมีคนสนใจสักประมาณ สิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ พอมันอยู่ในความสนใจในกระแสแล้วเนี่ยเราอยู่ในระดับต้นๆอยู่ในรุ่นบุกเบิกเนี่ยแนวโน้มที่ เราจะมีรายได้แบบ passive เนี่ยมันง่ายมากๆแล้ว เพราะเราเป็นคนที่เริ่มสร้างธุรกิจเริ่มสร้างแพลตฟอร์มนี้ แล้วคุณคิดดูถ้าวันหนึ่ง moomall สามารถเป็นยูนิคอร์นตัวแรกได้อย่างที่วิสัยทัศน์ที่ผู้สร้างก็คือคุณบุญชัยสร้างที่คุณบุญชัยบอกเนี่ยว่าเป้าหมายของเขาคือต้องการเป็นยูนิคอร์นตัวแรกที่เกี่ยวกับแพลตฟอร์ม ecommerce ของประเทศไทย คุณคิดดูว่าถ้าคุณเป็นรุ่นบุกเบิก คุณจะได้เข้ามาเป็นหุ้นส่วน คุณจะได้มาเป็นผู้ถือหุ้นใน moomall ได้อย่างแน่นอน ปอถึงบอกว่าวันนี้ค่ะ คุณต้องทำความรู้จักกับแอปพลิเคชันนี้แล้วนะ แอปพลิเคชันนะคะ ที่มีชื่อว่า moomall คุณเคยเห็นภาพของเอ่ออาลีบาบาแล้วก็อเมซอนใช่ไหมคะ ทั้งสองทั้งสองชื่อนี้คือธุรกิจแพลตฟอร์ม ecommerce เนาะ และ moomall วันนี้จะมีธุรกิจแพลตฟอร์ม ecommerce ที่เป็นของคนไทย ซึ่งมันมีโอกาสที่มหาศาลมากนะคะ ดังนั้นปอจึงอยากชวนทุกคนนะคะ เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า moomall ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ปอขอบคุณมากนะคะ และหวังว่าทุกคนจะเปิดใจให้กับแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า moomall นี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ